และนี่คือ 5 สิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจ Delivery เพื่อให้พี่ๆ partner ร้านอาหารทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการใช้แพลตฟอร์ม Delivery ของ Grab ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นณัฐมนจากร้านสุกี้ตี๋น้อยนะคะ วันนี้เฟิร์นและ GrabAcademy จะมาแชร์ 5 สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราบริหารร้านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับที่ร้านนะคะ เนื่องจากเราเป็นร้านบุฟเฟ่ที่ลูกค้าหน้าร้านเราเยอะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเปิด Delivery เฟิร์นต้องจัดคนมาบริหารในส่วน Delivery รับออเดอร์ Delivery โดยเฉพาะ อย่างแรกเนี่ยเฟิร์นต้องเตรียมคนรับออเดอร์ทางโทรศัพท์เพื่อกดรับออเดอร์นี้ เนื่องจากว่าเวลามีเสียงเข้ามาเนี่ยเราจะไม่อยาก miss ออเดอร์อะไร เพราะเป็นยอดขายที่เพิ่มเติมของเรา อย่างที่2เฟิร์นต้องเตรียมคนมาเดินอาหารระหว่างในครัวมาถึงจุดที่ไรเดอร์มารับอาหาร ซึ่งคนนี้จะต้องเป็นผู้ประสานงานระหว่างในครัวและคนรับออเดอร์ทางโทรศัพท์ ส่วนที่ 3 ในครัวเราก็ต้องเตรียมคนอีกหนึ่งคน เพื่อจัดเตรียมอาหารใส่กล่องสำหรับแพ็กเกจ Delivery โดยเฉพาะ เนื่องจากว่าในครัวเนี่ยเรามีพนักงานในส่วนจัดเตรียมอาหารสำหรับลูกค้าหน้าร้านเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยเฟิร์นต้องมีอีกหนึ่งคนเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ เพราะเวลาไรเดอร์มาแล้วเราก็ไม่อยากให้ไรเดอร์รอนาน สำหรับร้านที่กำลังจะ join Delivery นะคะ ต้องดูก่อนว่าอย่างแรกเนี่ยร้านเราขนาดไซส์ไหน เรามีลูกค้าจำนวนมากขนาดไหนต่อวัน ช่วงไหนเป็นช่วง peak ของเรา แล้วเราควรจะบริหารจากส่วนนั้น ถ้าพนักงานของเราเนี่ยในช่วงเวลาไม่ peak เรามีพนักงานที่อาจจะมีเวลาว่าง เราควรจะสอนพนักงานคนนี้ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง รับออเดอร์ได้เดินอาหารได้ เพื่อเราจะได้ช่วย save cost ในส่วนนี้ด้วย ปกติที่ร้านเราวางแผนเรื่องวัตถุดิบโดยการดูสถิติ จากวันก่อนหน้านี้ 2 วันที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ว 1 เดือนที่แล้วว่ามีการเบิกใช้เท่าไหร่ ยอดขายเราเท่าไหร่ แล้วเราเปรียบเทียบดูว่าเป็นส่วนที่เหมาะสมหรือไม่ แล้วเราใช้สถิติเก่าเนี่ยมาวางแผนการสั่งวัตถุดิบวันรุ่งขึ้นว่าเราควรจะสั่งเท่าไหร่ให้ไม่ขาดและไม่เหลือเยอะเกินไป เนื่องจากวัตถุดิบของเราเนี่ยเป็นของสด shelf life สั้น ดังนั้นเนี่ยเราจะมาสั่งเยอะๆแล้วตุนมันทำไม่ได้ เพราะของจะเสียง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำร้านอาหารอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลย อย่าซื้อของเยอะเกินไป มันจะเป็นต้นทุนที่เสียเปล่า การทำ Delivery เราก็สามารถดู report จากทาง Grab ได้ Grab Merchant จะบอกเราว่าเมื่อวานนี้เราขายอะไรดี เราขายอะไรได้เยอะเท่าไหร่ เราดูจากตรงนี้มาเพื่อช่วยเราในการวางแผนวิเคราะห์ ว่าเราจะซื้อวัตถุดิบสำหรับเข้าร้านวันรุ่งขึ้นเท่าไหร่ หนึ่งใน challenge ของการทำธุรกิจ Delivery เนี่ยเราต้องคิดถึงว่าอาหารของเราเนี่ยใส่บรรจุภัณฑ์นี้ไปถึงมือลูกค้าแล้ว จะได้รับในคุณภาพในสิ่งที่เราต้องการให้ถึงลูกค้าหรือเปล่า ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราต้องคิดมาอย่างดีและลองทดสอบด้วยนะคะ ตอนแรกเนี่ยร้านสุกี้ตี๋น้อยเราเริ่มทำ Delivery เราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย เราคิดว่าแพ็กเกจแบบนี้ก็ได้ เราลองทำไปแล้วปรากฏว่าไม่ work เลย คือลูกค้า complain เราค่อนข้างเยอะ ไปถึงมือลูกค้าหมูสไลด์ ปรากฏว่าหมูละลายกล่องเบี้ยวไม่เป็นรูปร่าง ลูกค้าไม่ประทับใจ พอเราได้รับ feedback แบบนี้เรารู้ว่าเราต้องคิดเยอะกว่านี้ ดังนั้นเนี่ยทุกร้านต้องคิดว่าอาหารของเราเป็นแบบนี้ ต้องใส่บรรจุภัณฑ์แบบไหน ที่ทำให้ไปถึงมือลูกค้าแล้วเหมาะสมและคุณภาพเท่าเดิมคงเดิมค่ะ ในการใช้แอปพลิเคชัน เราต้อง setting เวลาการเปิดปิดร้านของเรา ทุกวันเราควรจะเช็คก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เวลาเปิดปิดถูกต้องไหม เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกค้าอาจจะคิดว่าร้านเราเปิดแล้ว แต่ที่จริงยังไม่เปิดและเราไม่สามารถเสิร์ฟอาหารลูกค้าได้ จะทำให้ลูกค้าไม่ประทับใจในร้านของเรา และอย่างที่ 2 เรื่องเมนูที่เราเซตไว้ในแอปพลิเคชันก็สำคัญเช่นกัน เราต้องเช็ควัตถุดิบหลังร้านก่อน ว่ามีครบไหมสำหรับการทำทุกเมนูหรือเปล่า เราอยากจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าสั่งเมนูนี้แล้ว ปรากฏว่าเราต้องโทรไปบอกลูกค้าว่าเมนูนี้ไม่มีลูกค้าจะเสียความรู้สึกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเช็คอย่างดีก่อน ก่อนเปิดร้าน หรือในระหว่างวันก็ตามบางครั้งเมนูวัตถุดิบหมดระหว่างวัน เราก็ต้องมาอัปเดตในแอปพลิเคชันเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากร้านอาหารบนแพลตฟอร์มเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ผู้บริโภคมี option เยอะมาก เราต้องคิดว่าทำยังไงเราถึงจะโดดเด่นจากที่อื่น ในเมื่อเราวางแผนทุกอย่างมาแล้ว ทั้งเรื่องคน ทั้งเรื่องวัตถุดิบ ทั้งเรื่อง packaging ทั้งเรื่องการเปิดแอปพลิเคชัน เราก็ต้องมาคิดว่าทำยังไงลูกค้าถึงจะเลือกเรา อย่างแรกเนี่ยเราอาจจะทำเซตพิเศษ เซตที่แตกต่างจากที่เราขายหน้าร้านเพื่อดึงดูดลูกค้า ให้มาเลือกสั่งอาหารเราในวันนี้ หรือเราก็สามารถร่วมทำแคมเปญกับ Grab ได้ บนแพลตฟอร์ม Grab เนี่ยก็มีแคมเปญมากมายให้พาร์ทเนอร์ร้านอาหารเข้าร่วม เพื่อสร้าง visibility ให้กับร้านค้าของเราทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเรามากขึ้น และเลือกที่จะใช้บริการเรามากขึ้นค่ะ และนี่คือ 5 สิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจ Delivery เพื่อให้พี่ๆพาร์ทเนอร์ร้านอาหารทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการใช้แพลตฟอร์ม Delivery ของ Grab ค่ะ อย่าลืมนะคะ เราต้องวางแผนเรื่องคน เรื่องวัตถุดิบ เรื่องบรรจุภัณฑ์และการจัดส่ง เรื่องการใช้งานบนแอปพลิเคชัน และอย่างสุดท้ายและสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการทำโปรโมท ทำโปรโมชั่น และเข้าร่วมแคมเปญกับ Grab ค่ะ อย่าลืมติดตามคอร์สสนุกๆ และเทคนิคต่างๆ จาก GrabAcademy ที่คัดสรรมาเพื่อพี่ๆพาร์ทเนอร์โดยเฉพาะที่ YouTube GrabMerchantTH และแอปพลิเคชัน GrabMerchant ค่ะ